ช่วงนี้มาวิเคราะห์ข่าววงในกับอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ใช้ชีวิตบนรถไฟมาหนึ่งคืน
ผมเป็นแฟนรถไฟไทยมานานแล้ว
เสน่ห์อยู่ตรงไหนอาจารย์
เสน่ห์เนี่ยคือความ สบายสบาย คือถ้าคุณ ไม่รีบร้อน ผมว่าดี แต่เวลาถ้าผมรีบร้อน มันมักจะ ไม่ตรงเวลา อย่างขณะนี้เนี่ยเราควรจะถึงเชียงใหม่แล้ว
ฮะ
อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเรายังอยู่บนรถไฟ ผมก็คิดว่า
ฮะ
อันนี้อาจจะต้องปรับปรุงเรื่อง เรื่องของการเดินทาง
ฮะ
เรื่องระบบบริหาร พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องไปพันกันถึงด้วยว่า รถไฟไทยเนี่ย ผมน่าเห็นใจ เหมือนลูกเมียน้อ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 ย
<laughs> ยิ่งกว่าลูกเมียน้อยอีกเหรอ
เออน้อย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 เลยนะ
ทำไมฮะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าพระพุทธเจ้าหลวงกลับมาเดินทางทางรถไฟเนี่ยท่านเดินทางได้สบายเลยเส้นทางก็ดีแทบทุกอย่างเกือบจะเหมือนสมัยที่พระองค์ท่าน ทำรถไฟไทย
<laughs> คือไม่มีการไม่มีการพัฒนาไปกว่าเดิมเท่าไหร่
คุณ เออคุณ เนี่ยผมน้อยใจแทนคนทำงานรถไฟเพราะว่า รัฐบาลทุกยุคทุกสมัย มาไม่ว่าจะสมัยจอมพลสฤษดิ์ที่เริ่ม สองพันห้าร้อย บอกว่าเราต้องระบบพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ก็พัฒนาแต่สร้างแต่ถนนลูกเดียว จนกระทั่งทุกวันนี้ก็สร้างแต่ถนนถนนไร้ฝุ่นถนนทุกอย่างถนนหมด แต่ระบบรางที่ใช้พลังงานน้อยมีประสิทธิภาพขนคนขนสินค้าได้ทีเยอะๆ
ที่เรียกได้ว่าเป็นระบบขนส่งมวลชน
ใช่ไม่ค่อยได้พัฒนาเลย ตกลงคุณก็จะเห็นกระดอกกระแดกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษคนการรถไฟ
ฮะอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนตั้งข้อสังเกตกันมากว่าการที่ รถไฟไทยมันไม่พัฒนามันไม่ปรับปรุงก็เพราะว่ามันไม่มีการแข่งขัน มันมีอยู่เจ้าเดียวที่ให้บริการอยู่ประเด็นนี้ปัญหานี้จะแก้ไงจ๊ะแก้ได้ไหมฮะ
ผมคิดว่ามันถึงเวลาเหมือนกันที่จะต้องพัฒนาไป การที่ไม่มีการแข่งขันเนี่ยผมคิดว่ามันมันเป็นของไม่ดี คุณอย่าลืมว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะช่วยให้เกิดการพัฒนาและมีประสิทธิภาพขึ้น ที่คุณพูดก็เป็นความจริง ถ้าคุณแยกดูให้ดีรถไฟเนี่ยมันประกอบไปด้วยสามส่วน
ไงฮะ
ส่วนที่หนึ่งคือรางรถไฟ
อ่า ฮะ
คุณอย่าคิดรางเล็กๆนะมันวิ่งโอ้โหทั่วประเทศเนี่ยมันเป็นหลายร้อยหลายพันกิโลถูกไหมครับ
ฮะ
แล้วมันจะต้องมีดูแลที่ดินดูแลรางดูแลให้มีประสิทธิภาพ และพัฒนารางอาจจะเป็นรางคู่
ฮะ
อาจจะเป็นรถไฟความเร็วสูงที่จะต้องมีเส้นทางของมัน
ฮะแล้วรางมันต้องมากับระบบเดินระบบไอ้สัญญาณระบบอะไรพวกนี้
อ่าใช่เพราะฉะนั้น เรื่องรางเรื่องเส้นทางรถไฟอันนั้นเป็นส่วนที่หนึ่ง
ครับ
ผมคิดว่ายังไงก็ตามรัฐจะต้องเป็นเจ้าของ
ครับ
เพราะเรื่องนี้เนี่ยถ้าคุณให้เอกชนรายใดรายหนึ่งผูกขาดเป็นเจ้าของ เจ๊งเลย
มันเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐาน
มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานและรัฐธรรมนูญก็ได้ระบุไว้แล้วว่ารัฐจะต้องถือหุ้นอย่างน้อย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือรัฐเป็นเจ้าของ
ครับ
อันนี้เป็นเอกชนเนี่ยยาก
ครับ
เดี๋ยวเอกชนคุณลองคิดดูสิเอกชนบริษัทกอไก่สร้างรางตรงนี้
ครับ
ไปเชียงใหม่เอกชนอีกบริษัทหนึ่งขอไก่สร้างรางข้างๆกันไปเชียงใหม่เหมือนกัน
ฮะ
แล้วมันจะไม่ไม่เต็มรางไปเลยตกลง
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเป็นเอกชนผมต้องคิดถึงกำไรใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วการลงทุนรางมันสูงผมจะไปลงทุนรางในเส้นทางที่ไปสู่ชนบทเป็นเส้นทางมันไม่คุ้มอะ
ตกลงเรื่องราง ชัดเจน
ครับ
ต้องเป็นของการรถไฟหรือหรือถ้าจะเป็น กระจายหุ้นให้เอกชนก็ต้องไม่เกินสี่สิบเก้าตกลงรัฐต้องถือหุ้นใหญ่อันนี้ผมเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้โครงสร้างพื้นฐาน
อ่า อันที่สองเมื่อคุณมีรางแล้วเนี่ยมันต้องมีรถวิ่ง
อย่างไอตัวที่เรานั่งนั่งอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
เออเนี่ยรถวิ่งเนี่ยที่เรากำลังนั่งวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยนะ
อ่า ฮะ
ถ้าวิ่ง <coughs> แล้วมันผูกขาด
ฮะ
คนก็สบายคือบริหารจัดการยังไงเองก็ต้องมาเชียงใหม่หกโมงเย็นนครพิงค์ นะอย่างนี้เป็นต้นเองไปไหนไม่รอด
ฮะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเริ่มมีการแข่งขันในระบบให้บริการ
ฮะ
หกโมงเย็นนครพิงค์ หกโมงสี่สิบห้าบริษัท สวรรค์อะไรสักอันนึงก็ได้ตั้งชื่อขึ้นมา
อ่า บริษัทสุวรรณภูมิก็ได้อ่ารถไฟสุวรรณภูมิ
เออสุวรรณภูมิก็ได้อ่า
อืม
มาเป็นอีกแห่งหนึ่ง
ฮะ
นะครับทุ่มครึ่งไปอีกบริษัทหนึ่ง
อ่า
ตกลงก็จะวิ่งไล่ตามกัน
อ๋อจะมีหลายขบวน
มีหลายขบวนก็ได้
แล้วแต่ละขบวนก็เป็นผู้ประกอบการแต่ละราย
อ่าเสร็จแล้วทีนี้ล่ะรายไหนบริการไม่ดี
ฮะ
ผมก็ไปเลือกอีกรายหนึ่งในเวลาที่ ถัดไป
ฮะ
ถูกไหมครับหรือไปก่อนหน้านั้นถ้าหากว่ามึงบริการไม่ดี
อ่า ฮะ
เหมือนกับสนามบินสุวรรณภูมิ <coughs> มี airline คือมีสายการบินหลายสายการบิน
ฮะ
ใช้สุวรรณภูมิ แล้วสายการบินนี้จะไปจะไปยุโรป
ฮะ
สมมุติว่าผมจะไปอังกฤษ
ฮะ
ออกจากกรุงเทพไปไปอังกฤษมีตั้งหลายเวลา
ฮะ
ห้าทุ่มก็มี
อ่ามีการบินไทยมีหลายสายเลย
หกทุ่มก็มี เอ่อ British Airways Lufthansa แล้วออกเวลาก็ห่างกันครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีตกลงอันไหนบริการไม่ดีมันแพงผมก็ไปใช้สายการบินอื่น ระบบสายการบินก็ทำแล้ว
ฮะ
รถไฟก็ทำเหมือนกันตัวรางก็เหมือนท่าอากาศยาน
ฮะ ฮะ
รถที่วิ่งแต่ละขบวนก็เหมือนเครื่องบินแต่ละลำ
ฮะ
ตกลงมันก็ทำให้เกิดการแข่งขัน
การรถไฟก็จะคล้ายๆการบินไทยซึ่งในที่สุดก็พัฒนาตัวเองยกระดับตัวเองจนถึงขั้นเป็นระดับแข่งกับนานาชาติได้
ถูกต้องและต่อไป คุณฟังท่านนายกอภิสิทธิ์พูดไหมว่าอีก เจ็ดแปด ปีเนี่ย การคมนาคมในเอเชียเนี่ยจะต้องจะต้องเชื่อมโยงกันในอาเซียนสิบประเทศ
อาเซียนเป็นหนึ่งเดียว
อาเซียนเป็นหนึ่งเดียว ตกลงถ้าคุณรถไฟคุณไม่พัฒนาเนี่ยมันจะไปเชื่อมเขาไงมันอายเขาตาย ตกลงคุณก็จะต้องพัฒนาตรงนี้ให้มีการแข่งขันใช่ไหมครับ
ฮะ
และ และตรงนี้เนี่ยอาจจะคิดไปถึงด้วยว่าทำอย่างไรให้เรามีรถไฟความเร็วสูง ชาวบ้านเขามีกันมานานแล้วกรุงเทพเชียงใหม่ ใช้เวลาผมคิดว่านะห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก็ถึง ตกลงนั่งปุ๊บเดียวก็ถึงแล้ว อาจจะมีรถไฟออกเที่ยงคืนหกโมงเช้าถึงแล้วอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นรถไฟความเร็วสูง หรือกลางวันออกเที่ยงหกโมงเย็นถึงแล้ว มันก็ มันก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นเอาละนั่นเป็นส่วนที่สองถ้าเราสร้างการแข่งขันส่วนที่สาม ก็คือทรัพย์สินของการรถไฟ ปัจจุบันนี้การรถไฟมีที่ดินมหาศาลนะครับ
ออกการรถไฟนี่รวยเหรอฮะ
อ้าวเราเนี่ยเวนคืนที่ดินไว้เยอะห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวทั้งแถบเลยถนนรัชดาถนนรัชดานั่นก็ที่การรถไฟ
หน้าที่การรถไฟ ถนนรัชดาที่มีสถานบันเทิงเยอะๆนะฮะ
เออสนามกอล์ฟรถไฟเมื่อก่อนนี้ก็มี
อ๋อที่ดินการรถไฟหมดเลย
โอ้เยอะแยะเลยและยังมีต่างจังหวัดเมื่อก่อนนี้มีโรงแรมเชียงใหม่นี่ก็มีโรงแรมรถไฟที่ไหนก็มีรถไฟ
ตามสถานีต่างๆและที่ดินรอบสถานีที่ดินรอบๆราง
เยอะแยะเลย คราวนี้ตรงนี้เนี่ย ก็ควรจะต้องพิจารณาเสียให้มันชัดเจน ตรงไหนที่เป็นที่ดินเพื่อใช้เพื่อการรถไฟก็อยู่กับ ส่วนแรกคือส่วนที่ดูแลเป็นเจ้าของราง แต่ส่วนที่ออกไปแล้วมันไม่เกี่ยวแล้วอย่างเช่น ที่ดินห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว นี่ก็ของการรถไฟและที่ดินอื่นๆ ผมคิดว่าแยกเสียให้คนบริหารจัดการทรัพย์สินของ ของชาติให้มีประสิทธิภาพ จะได้ไม่เอามาปะปนกันอันนั้นมีเงินรายได้มันไหลเข้ามา แล้วก็มีการวิ่งเต้นแทนที่จะเช่าที่ดินในราคาที่สมควรก็วิ่งเต้นเช่าราคาต่ำกว่าระยะยาวอย่างนี้เป็นต้นมีมือโปรในการบริหารจัดการทรัพย์สินเสีย แยกกำไรขาดทุนออกไปนะครับจะอยู่หน่วยเดียวกันกับที่ดูแลเรื่องรางก็แยกบัญชีให้ชัดเจนแยกหน่วยบริหารหรือจะแยกออกไปเลยก็แยกออกไป เพราะว่าเงินนั้นจะได้เข้าแผ่นดินอย่างนี้เป็นต้นผมว่าถ้าทำเสียอย่างนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์
แต่ถ้าเป็นอยู่อย่างเดิมก็คือมีทรัพย์สินเยอะในขณะเดียวกันประกอบการขาดทุนแล้วหนี้สินก็เยอะ
อ่า
เออก็เลยต้องแก้ปัญหา
ครับแต่ว่าที่เขาขาดทุนเนี่ยเขาก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า เราเนี่ยไม่ยอมให้ขึ้นค่า ชั้นสาม เพราะว่าเป็นรถไฟที่ช่วยคนยากคนจนซึ่งเป็นความจริง คือคนจนเนี่ยได้ประโยชน์จากรถไฟเยอะเพราะว่ารถไฟชั้นสามเนี่ยราคาถูกมากเมื่อเทียบกับที่อื่น
ราคาที่ชาวบ้านจ่ายเนี่ยคือราคาที่ถูกกว่าต้นทุนจริงอะฮะ
ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นความจริง และก็ส่วนชั้นสองชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับรถไฟก็เก็บแพงอันนั้นแล้วก็เป็นราคาที่สมจริงอันนั้นก็ว่ากันไป ส่วนที่เป็นชั้นสามเนี่ย จริงๆแล้วน่าจะคำนวณกันดูว่ามันควรจะเป็นราคาสักเท่าไหร่และหากว่ารัฐบาลต้องการจะสนับสนุนก็คิดรายหัวเลยแล้วก็จ่ายให้รถไฟ คุณคิดว่าอย่างนี้ก็แฟร์และถ้ารถไฟขาดทุนเมื่อไหร่เล่นงานเพราะว่าผมจ่ายให้คุณแล้วคุณอยากจะชดเชยคนผู้โดยสารก็จ่าย
อ่าอย่างเมื่อกี้อาจารย์พูดนอกจากที่จะต้องมีการปรับปรุงหรือว่าปฏิรูปในเรื่องระบบโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของระบบการทำงานมันไม่ใช่เรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมสิอาจารย์
วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจำเป็นมากเลย วัฒนธรรมแปลว่าวิถีชีวิตวิธีคิดวิธีการทำงาน อย่าไปว่าแต่รถไฟ รถไฟก็เหมือนกับระบบราชการทั่วไปซึ่งเหมือนกัน ก็คือ วิธีคิดของผู้คนเนี่ยเราเอาประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยมาก่อน แล้วก็ประโยชน์พรรคพวกถัดถัดมา แล้วจึงประโยชน์ของส่วนรวมทีหลังสุด ถ้าวิธีคิดของสังคมไทยเป็นอย่างนี้ราชการสะท้อนเลยว่าเป็นอย่างนั้นรถไฟไทยก็เหมือนกับราชการทั่วไปก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวลาระบบวัฒนธรรมองค์กรเวลาเขาจะโปรโมทหรือ เพิ่มขั้น นะครับเขาก็ต้องดูพวกพ้องก่อน ก็คือระบบเล่นพรรคเล่นพวก นะครับระบบหาประโยชน์ใส่ตัวถ้าผลประโยชน์นั้นขัดกันระหว่างตัวเองกับผลประโยชน์ของส่วนรวม ปัญหาคอร์รัปชันมันก็ตามมาคุณก็ได้ยินมาเยอะว่ารถไฟเนี่ยปัญหาเรื่องคอร์รัปชันมันก็มาก
มียุคหนึ่งยุคเรื่องสร้างส้วม
ครับ ตกลง วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยอาจจะต้อง มาพัฒนา ทำอย่างไรที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนยศโดยที่ไม่เล่นพรรคเล่นพวก ขณะเดียวกันเรื่องผลประโยชน์เรื่องเรื่องรายได้เรื่อง คอร์รัปชันเรื่องเบียดบังผลประโยชน์ นะครับฉ้อราษฎร์บังหลวงก็อาจจะต้องปรับปรุงใหม่ และจะต้องปรับปรุงในเรื่องของสเกลเงินเดือน เพราะว่าหลายคนที่ทำงานอยู่การรถไฟเนี่ยนะครับ เป็นพนักงานมานาน บางคนเงินเดือน สามหมื่น สี่หมื่น บางคนเนี่ยเงินเดือนมันไต่ขึ้นไปเรื่อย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 
ตามอายุงาน
ตามอายุงานตกลงอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาอยู่ก็ต้องมีการพัฒนาปรับปรุงกันวัฒนธรรมองค์กรอีกอันหนึ่งที่สำคัญ รถไฟควรจะให้ชุมชนมีส่วนร่วม คุณอย่าลืมนะว่ารถไฟเนี่ยมันต้องมีสถานีใช่ไหม
ฮะ
แล้วสถานีสัมพันธ์กับชุมชนใช่ไหม
ฮะ
ตกลงถ้าชุมชนมีส่วนร่วมในการเป็น เป็นคนดูแลเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมีส่วนร่วมในการให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานีของเขา ตกลงแต่ละสถานีไม่จำเป็นต้องมีหน้าตาเหมือนกัน แต่ละสถานีอาจจะมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ที่แตกต่าง
มีอัตลักษณ์ของตัวเอง
ใช่และคนบริเวณของสถานีที่เป็นชุมชนจะเป็นอำเภอจะเป็นตำบล เขาจะดูแลรถไฟและจะรักมัน
ว่าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดนะเวลาเราไปถึงสถานีไหนบางทีไม่จำเป็นต้องอ่านป้ายก็ได้เราเห็นสถาปัตยกรรมหรือว่าเห็นสินค้าเห็นข้าวของเห็นการแต่งกายเนี่ยรู้เลยว่าถึงที่ไหนแล้ว
ถูกต้อง
เอออันนี้มันไปที่ไหนมันก็เหมือนกันหมดเลย
ครับ อันเนี้ยถ้าให้ชุมชนมีส่วนร่วมเนี่ยจะสุดยอดเลยและผมก็ได้ยินนะครับว่ารถไฟเขาคิดจะพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรอยู่ เห็นเขาจะร่วมกับนิด้า นะครับแล้วก็กำลังไปขอเงินกองทุนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะมาช่วยกันในการที่ ที่จะพัฒนาโดยที่ให้การรถไฟกับชาวบ้านเป็นตัวหลัก ในการช่วยกันคิดว่า เราจะพัฒนาองค์กรวัฒนธรรมองค์กรวิธีคิดขององค์กรอย่างไร
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่นอกจากจะมาเที่ยวแล้วยังได้ความรู้ด้วย
คุณหลอกให้ผมพามาเที่ยวด้วยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็จับมาถ่ายทีวีเลยเอาละครับขอบคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ